เกอร์ราจนะครับ Gerlach Poland นะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้มาทดสอบกับงานประเภท ผ่าแตงโมอ่านี่เลยนะครับ Gerlach Poland นะครับ คออินนะครับสันหนาเก้านิ้ว เดี๋ยวลองลองลองให้แฟนผ่า เห็นไหมครับเห็นสันไหมนี่ครับสัน อ่ะหงายสันมา นี่เลยนะครับ สันหนานะครับนี่เลยนะครับคออิน เก้านิ้วอ่าเดี๋ยวเลยผ่าเลย เรียบร้อย อืม